จริงๆแล้วเนี่ยผมทำงานขายมา มาตั้งแต่จบมัธยมตั้งแต่จบจบมัธยมปลายนะครับ หลังจาก จบมัธยมปลายแล้วเนี่ยนะครับก็ ทำงานมาหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะงานขายเนี่ย เดือนแรกที่เข้ามามีเวลาเจ็ดวันดูแลบัญชีดูแลลูกค้าทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบรายนะครับ วันนั้นนี่มีชายชราเข้ามาที่สาขาบ้านดอนหนึ่งที่ที่ร้านซิงเกอร์นะครับผมนั่งอยู่พอดีเขามาหาผมถือเอกสารมาหนึ่งใบ ว่ามาขอเบิกเงินสะสมเป็นเงินร่วมล้านเลยนะครับเขามานับเงินกันที่นั่นนะครับแล้วก็ให้ให้ลงแกไปนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานขายมาเยอะอยู่หลายบริษัทนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าที่นี่แหละที่น่าจะอยู่นะครับที่ผมน่าจะน่าจะฝากชีวิตฝากอนาคตไว้กับบริษัทนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจสมัครเป็นพนักงานซิงเกอร์ตั้งแต่วันนั้นนะฮะ ครับก็ ทำงานที่ซิงเกอร์มาก็เป็นเวลานานนะครับ จากวันแรกมาถึงปัจจุบันนี้ก็ร่วมสิบห้าปีนะครับผมมาอยู่ซิงเกอร์ผมก็เก็บเงินแล้วผมส่งตัวผมเองเรียนหนังสือนะครับผมจบปริญญาตรีบริหารธุรกิจนะครับแล้วก็จบปริญญาโท ด้านบริหารธุรกิจนะครับ ผมมีทุกสิ่งทุกอย่างได้กับซิงเกอร์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสิบห้าปีที่ผ่านมานะครับผมพยายามคืนคืนส่วนที่ผมได้ให้กับบริษัทนะครับสร้างบุคลากรที่ดีๆมีฝีมือคืนให้ให้บริษัทนะครับ ผมเห็นว่าใครที่มีความตั้งใจทำงานนะครับมี หน่วยก้านดีมีโอกาสตรงนั้นผมก็จะผลักดันให้ได้รับเลื่อนเลื่อนการเลื่อนตำแหน่งทุกคนนะครับโอกาสที่ผมได้มาจากซิงเกอร์เยอะนะครับผมคืนให้แค่นี้คิดว่ามันยังยังน้อยเกินไปนะครับ ทุกครั้งที่มีวิกฤตนะครับมันก็มีโอกาสอยู่ในนั้นนะครับเลิกที่จะกลัวปัญหานะครับแล้วก็เดินหน้าเข้าไปสู้กับปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับสำหรับนะครับ เพื่อนๆน้องๆที่จบการศึกษาแล้วยังไม่มีงานทำนะครับเพื่อนๆที่ถูกออกจากงานถูกเลิกจ้างก็ดีนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ แวะไปที่ร้านซิงเกอร์ใกล้บ้านนะครับตรงนั้นมีโอกาสให้คุณนะครับเปิดโอกาสให้คุณอยู่นะครับคุณมีโอกาสที่จะสร้างชีวิตใหม่ที่นี่นะครับสร้างครอบครัวใหม่ที่นี่แล้วก็อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นที่ซิงเกอร์ครับ